Honda CB750 Hornet มาพร้อมเครื่องยนต์ที่แรงใกล้เคียงกับเครื่องยนต์ V-Twin เลยเหรอ เราไปหาคำตอบด้วยการชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยครับ
Shake up the
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม อ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง New Honda CB750 Hornet เป็นรถจักรยานยนต์ Sport Naked สายพันธุ์ดุโฉมใหม่ ที่ได้รับการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Shake Up the Hive มาพร้อมกับระบบไฟส่องสว่างแบบ LED รอบคัน ไฟหน้าได้รับการดีไซน์ใหม่ให้โฉบเฉี่ยวขึ้น ดุดันแบบ Aggressive Sport และไฟเลี้ยวที่สามารถปิดเองได้อัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องคอยกังวลนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ลืมปิดไฟเลี้ยวอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ เวลาที่เบรกหรือลดความเร็วลงอย่างรวดเร็วเนี่ยสัญญาณไฟฉุกเฉินก็จะทำงานเองอัตโนมัติด้วยทำให้รถที่ตามมาข้างหลังสามารถมองเห็นการเบรกได้ชัดเจน และมีผลวิจัยออกมาแล้วว่าระบบนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้จริงๆ ความสูงเบาะ 795 มิลลิเมตร ออกแบบให้นั่งสบายและควบคุมรถได้ง่าย เครื่องยนต์ Parallel Twin ขนาด 755 ซีซี มีจุดเด่นที่การวางเพลาข้อเหวี่ยงแบบ 270 องศา ทำให้ได้เสียงและอัตราเร่งที่ทรงพลังใกล้เคียงกับรถเครื่องยนต์แบบ V-Twin เลยทีเดียว มีแรงม้าสูงสุด 90 ตัว พร้อมระบบ Assist Slipper Clutch ลดการกระชากและป้องกันล้อล็อกขณะเปลี่ยนเกียร์ โช้คอัพหน้าใช้ของโชว่าแบบหัวกลับขนาด 41 มิลลิเมตรที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ จับคู่กับโช้คหลังเดี่ยวแบบ Pro-Link ระยะยุบ 150 มิลลิเมตร สามารถปรับได้ 7 ระดับ ซึมซับแรงกระแทกได้ดี มีโหมดการขับขี่ให้ปรับใช้ได้ 4 โหมด และเทคโนโลยี Honda Selectable Torque Control ป้องกันการลื่นไถลในทุกสภาพถนน หน้าจอใช้แบบ TFT ขนาด 5 นิ้ว ที่เชื่อมต่อกับระบบ Honda Road Sync และระบบสั่งการด้วยเสียง Honda Smartphone Voice Control System ได้สะดวกสบายทุกการเดินทาง ครั้งนี้ New Honda CB750 Hornet จะมี 2 สีใหม่ ได้แก่สีขาวดำและสีดำ ราคาแนะนำ 319,000 บาท และนี่ก็คือตารางผ่อนที่ผมนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยพอที่จะได้กะกันได้ว่าต้องดาวและผ่อนประมาณเท่าไหร่ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมอยากได้ตารางผ่อนที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยแนะนำให้ไปขอกับทางผู้จำหน่ายเลยจะดีที่สุดครับ เพราะว่าตารางผ่อนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไปตามโปรโมชั่นของแต่ละช่วงเวลานั่นเอง ว่าแต่ท่านผู้ชมนะครับ คิดยังไงกับ CB750 Hornet คันนี้บ้าง คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ สำหรับคนที่อยากสุดไปหยุดที่ตัวพัน สามารถไปดูคลิป CB 1000 Hornet SP ที่ผมเคยทำไว้แล้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีว่า หมดกับรถ ยังได้ขี่ หมดกับหมีไม่ได้อะไรเลย เมื่อคิดได้แบบนี้แล้ว เล็งรถคันไหนไว้ ออกไปเลยเด็กครับ รออะไร โอเคครับผม ยังไงก็ตามอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับ
Shake up the Honda CB 750.